สวัสดีครับผมชายบาร์เบอร์อุดรครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีโกนหนวดนะครับ ว่าหนวดที่ลามลงมาตามคอครับจะโกนยังไงนะครับช่างใหม่อาจจะไม่รู้นะครับหรือไม่รู้เลยครับช่างใหม่ต้องดูนะครับ ผมจะใช้เจลนะครับของแบรนด์จัดเจลนะครับทา จัดเจลเจลโกนหนวดนะครับ รุ่นนี้ใช้ดีมากครับ แล้วผมจะใช้ใบมีดโกน ของ แบรนด์ Gillette นะครับ Gillette London Bridge นะครับ ใช้โกนนะครับรุ่นนี้คมมากครับผมใช้แล้วครับใช้เป็นประจำนะครับใช้ดีมากครับ ราคา ไม่แพงเลยครับอยู่ที่130 ถึง 150 บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อที่ LINE @ยินเลตบาร์เบอร์นะครับ มาดูตอนโกนนะครับ ให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับวิธีโกนก็ดึงหนังให้ตึงครับแล้วก็ เอียงใบมีด45 องศาครับแล้วก็ โกนเบาๆนะครับ เห็นไหมครับใบมีดคมมากครับ ดึงให้ตึงแล้วก็ นะครับ เอียง45 องศาแล้วก็ขูดเลยครับแล้วก็โกนเลย เห็นไหมครับคมมาก แล้วก็เจลจะมีความลื่นนะครับ เจลใช้ดีมากครับดึงหนังให้ตึงครับ เอียง45 องศาแล้วก็โกนแล้วครับ เห็นไหมครับ โกนง่ายมาก ผมว่าใบมีดโกนคมมากครับก็เลยโกนง่ายนะครับ ช่วงนี้นะครับให้ จะดึงจมูกแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆขูดลงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่ทำจมูกมาแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ได้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ โกนเป็นหน้าเป็นหน้ามานะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ดึงหนังให้ตึงแล้วก็เอียง45 องศาแล้วก็ขูดมาเลยครับ ขูดเบาๆมาเลย ไม่ต้องกดนะครับขูด ตามผิวหนังเบาๆมานะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า หาหัวแบบยากมากครับช่วงนี้ แล้วก็อีกอย่างผมติดสอนด้วยครับ ตอนนี้มีลูกศิษย์มาเรียนด้วย2 คนครับก็เลยเวลาว่าง จะหายากนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงจรแล้วก็ โกน เอียง45 องศาดึงหนังให้ตึงแล้วก็ขูดเลยครับ เห็นไหมครับเกลี้ยงเลยครับเพราะว่าเราไม่โกนคมมากครับ ตอนนี้โกนยินเล็ตนะครับ ยินเล็ตลอนดอนบิดกล่องสีส้มนะครับ เห็นไหมครับ ดึงหนังให้ตึงแล้วก็ขูดเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับช่วงตามคอนะครับช่างใหม่จะโกนไม่ได้นะครับ ถ้าเจอหนวดเยอะๆแบบนี้ไปไม่เป็นนะครับช่างใหม่ต้องดูนะครับต้องดูศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับผมจะโกน ผมจะไม่ได้ย้อนนะครับผมจะโกนตามลายหนวดนะครับ หนวดมาลายไหนเราก็โกนตามลายมาแบบนี้นะครับเราอย่าย้อนไปแบบนี้นะครับ ช่างใหม่อย่าเพิ่งย้อนนะครับ แต่ถ้าย้อนมันจะได้เลือดนะครับช่างใหม่ครับ ขอให้เราคล่องก่อนครับค่อยย้อนนะครับ ดูท่าทางการโกนการวางมีดนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมยังยืนอยู่จุดเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ เห็นไหมครับดึงให้ตึงแล้วก็ขูดเลยครับ หลังจากผมได้ ฝ่ายนี้นะครับมาเสร็จแล้วผมจะขยับนะครับ เดี๋ยวขยับไปด้านนั้นนะครับ ผมจะขยับมาด้านนี้นะครับผมก็จะโกนต่อเนื่องมาเลยครับ ตรงคอก็ค่อยๆขูดนะครับ นะครับ ดูการโกนนะครับผมจะโกนทีละนิดนะครับผมไม่ได้โกนเต็มไปนะครับผมจะโกนประมาณ ทีละ1 เซนครับ กินมาทีละ1 เซนนะครับ เพราะว่าเราจะโกนง่ายครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้แรงเยอะนะครับ แต่ถ้าเราโกนเต็มใบมันจะใช้แรงดึงเยอะครับมันก็จะทำให้ลูกค้าเจ็บได้ครับ นะครับทีละเซนละเซนไล่มาครับเป็นหน้าเป็นหน้ามาครับ นะครับ นะครับทีละเซนละเซนไล่มา นี่มันจะย้อนแล้วก็กลับมาด้านนี้ครับ เริ่มจากด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ข้อดีของเจลโกนหนวดคือมันจะมีเนื้อเจลที่ใสนะครับเราจะมองเห็นลาย หนวดนะครับว่าย้อนไปด้านไหนด้านไหนครับเราก็จะได้ไม่โกนย้อนนะครับ แล้วก็ จะทำงานง่ายนะครับ และข้อดีของเจลโกนหนวดก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็โกนลื่นครับ ทำให้หนวดนุ่มครับจากหนวดแข็งๆจะนุ่มเลยครับโกนง่ายมากครับ บวกกับใบมีดโกนคมก็สบายเลยครับ เห็นไหมครับ จะไม่โกนทีละเยอะนะครับโกนทีละนิดๆมาครับ เป็นหน้าเป็นหน้ามา นะครับโกนง่ายมากครับ ดึงหนังให้ตึงเอียงใบมีด45 องศาแล้วก็ ขูดเลยครับขูดมาเลย โกนมาเลย ช่วงนี้ครับก็โกนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับง่ายมากครับด้านนี้เราก็เอียงหัวลูกค้ามาด้านนี้นิดนึงครับ เอาที่เราถนัดนะครับ จะได้ทำงานง่ายไหมครับขูดเบาๆเองนะครับ ที่จริงหนวดลูกค้าค่อนข้างแข็งนะครับแข็งนิดนึงนะครับ แต่ผมใส่เกียร์ตัวนี้ลงไปก็ทำให้โกนลื่นครับ เพราะว่าเจลทำให้หนวดที่แข็งนุ่มขึ้นครับ โกนง่าย เห็นไหมครับลายหนวดลงไปแบบนี้เราก็โกน แบบนี้นะครับเราไม่ได้โกนย้อนนะครับ ถ้าโกนย้อนแบบนี้ก็เป็นย้อนแบบตรงๆนะครับแต่ก็ย้อนได้นะครับ นะครับผมลองย้อนให้ดูครับ แต่ก็ย้อนได้ครับแต่ถ้าช่างใหม่อาจจะมือหนักไปครับอาจจะมีเลือดซิบๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่งย้อนดีกว่าครับ ถ้าจะย้อนจริงๆก็ย้อนแบบเฉียงๆนะครับ ลายหนวดไม้แบบนี้เราก็ย้อนแบบนี้ครับเราอย่าย้อนตรงๆนะครับเพราะว่า มันอาจจะเลือดซิบได้ครับเพราะว่าช่างใหม่ครับย้อนเฉียงๆก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ย้อนมันก็ไม่เกลี้ยงครับแต่ถ้าโกนเป็นก็เกลี้ยงครับ ย้อนเฉียงๆนะครับ โกนตามลายครับนี่ตามลายมาเลย ช่วงตัวนี้จะบาดง่ายนะครับเราต้องระวังนะครับ มาต่อตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ใบมีดทุกส่วนนะครับส่วนมุมด้านนี้แล้วก็ส่วนกลางแล้วก็ด้านนี้นะครับ ผมจะใช้ด้านนี้นะครับเห็นไหมครับต้องใช้ทุกส่วนนะครับ ลองทำตามดูนะครับ กันเป็นหน้าเป็นหน้ามานะครับ ดึงหนังให้ตึงวางมีด45 องศาแล้วก็ขูดเลยครับ นี่ครับ คุยเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็ จะเป็นการกันหน้าโกนหนวดกันหน้า กันตามขอบหูแล้วก็จบงานนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ